สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับผมวันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศเช่นเคยครับ ขายดิบขายดีเป็นพิเศษเบิ่งลูกค้า ยืนท่า ลาบลาบ ตำหยังนี่
ตำธรรมดาค่ะ
ตำธรรมดา อากาศร้อนตัวนี้ 34 องศาครับ
อันนี้ของคุณแม่ที่มีปลาด้วย
ตำหยังซอ
ตำป่าสองครก
ตำป่าสองครก
เผ็ดอยู่แล้วจ้ะเนาะ เผ็ดอยู่แล้วจ้ะ จ้า เผ็ดครกนึงก็เผ็ดครกนึงนะ จ้าจ้ะ
ร้อนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆสำหรับการอุดหนุนนะครับ ใส่แมสก็สิเว้าเบิ่มๆแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง นะถอดเว้ากับพี่น้องซะก่อนก็ได้ <laughs> ช่วงนี้มันเที่ยงเนาะก็เลย
เอาไปคนสวย
หลายจักหน่อย
จ้านี่ค่ะ40จ้ะ ปลาขึ้นเลย เอาแล้ว ปลาขึ้นเลย บ่ทัน
เดี๋ยวมาเอาเด้อเดี๋ยวไปเล่าก่อน
เลาะโดดเขามาเอาก่อนเด้อ ว่าสั่น เอายังจ้า
ส้มตำ บ่
ส้มตำก๋วยเตี๋ยวอาหารตามสั่งปลาเผาค่ะ
แซ่บซุตำครับอยู่นี่ ตำบ่ซุแนวบ่ตำแต่ตำตับตำปอดบ่ตำครับ
ก็ควร
เว้ากวนลูกค้าเว้าหยอกลูกค้าครับพี่น้อง
ลูกค้าอีก หยอกหยอก
แต่ว่า ส่วนหลายสิตำเอง
อันนั้นไม่ตำกับทัวดอกค่ะ ย่ามันมาตากผ้า
ฮ้วยยามบ่ตากผ้าแต่ว่าตอนนี้เบิ่งพี่น้องรีดผ้าอยู่เด้อครับ
ถือหายในบ้าน
เลี้ยงหลานพร้อม
เลี้ยงลูกพ่อ
เออ
ลูกไอ้นัดมาขายปลา ไอ้ย่ายคนเฮ็ดหน้าไม่ให้เอาผู้นี้เราได้เอา
นึกว่าลูกคนนี้
ตั้งลูกคนละวันนี้
ลูกติดครับ ลูกบ่ได้เด้าเขาเอิ้นนะ
ลูกเจ้าว่าได้เดากะ ตั้งลูกคนละหักหลา
คันสิเอานอนนำยายเพิ่นก็คิดฮอดยามมื้อคืนน่ะ
ง่ายกับตาทวด
โตแม่บ่เท่าใดดอกติ
แป๊บนึงค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว เอาตาม
ตำปลากุ้งสด
ค่ะ
ครับผม
เฮ็ดป่ะจ้า เฮ็ดป่ะ
พอดีแซ่บ
พอดี
จ้าจ้า
<laughs> ครับผม
ก็พวกนี้ละจ้ะ
เดี๋ยวถ่าจะข้าวครับแป๊บนึง
ครับผม
เอาซ่อนแม่ค้าพุ่นเด้อ กำลังง่วมๆอยู่ทางน้ำแข็งพุ่น
มาลังสิ
สาวลำซิ่งพู้น
ต้องไปสิหยอกพักแน่หยอกน้ำจิ้มแน่ จะเออยู่
หยอกไปเบิดซุแนวโลด
หวาน
ถ่ายคลิปไปนำจอบหลานไปนำครับพี่น้อง ได้เปิดเพลงดังๆกลบเกลื่อนนั่น กลบเกลื่อนเสียงรีดผ้า <laughs>
เมื่อแบบกาแฟแบบเทียบกัน เจ้าบาทจ้ะ อันนี้80จ้ะ
ขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนขอบคุณครับ
ปลากุ้งสด
ตำปลากุ้งสดเผ็ดพอดีแซ่บเด้อ แซ่บพอดีแซ่บแม่ค้า
แต่แม่ค้านี่คือสู้หาเนี่ย
<laughs>
แม่ค้านี่สู้หาเลยเหรอ
ทางในเลือกเลยครับใส่เข้าไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมสิกวดเอา
แต่คือวางสัน
<laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งทางกำไฟป่าก่อน
แค่ตัวเราไปถามดูคือขายดีแท้มึงหรือว่าได้เก็บค่าเช่า
ขายดี แต่เก็บ
ไปดำนะ โอ้ยเอาเราทอฝัน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
จักโต
มาแล้วค่ะ
ปา โต
ออเดอร์หลายอยู่มื้อนี้จ้ะ
ห้าตัวนี่รวมทั้งเบิดยังของมื้อนี้นะ
บ่จ้ะแต่รอบเช้า
รอบเช้า รอบบ่ายเดี๋ยวสิมาอีก20
แม่น ท่านได้มาเบิดหมู่บ้านอยู่
บัด <laughs> มีแต่ใส่จักบาทนี่
ใส่200จ้ะ
มีม
180หมดแล้วบัดนี้
นะพี่น้อง
ปลามันตัวใหญ่อ้วนหวาน
ปลาเหลืองๆงามๆเห็นแต่ฟันบ่พี่น้อง เอาคือย่างบังข่อย เอ้าทางพู้นก็ตำทวนๆ พู้นน่ะป้ายร้าน รถไฟฟ้ามาข้อยใจบ่ดีปานใดวะ
ข้อยก็ใจบ่ดี
อย่าดับเด้อ
มาเฮ็ดหยัง <laughs> มาดับหม้องใดอยู่บ่ ตำปลากุ้งอยู่ อันใดครับ น้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่ในถังครับ เดี๋ยวตักให้เอาจักบาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 10 บาทนะครับ
จ้ะเดี๋ยวให้ตักทีหลังมันสิละลาย
ได้แล้ว ให้ยังทิพย์ตักให้
อืม
ปลากุ้งสดเด้อ อ๋อ อยู่ทางนี้ 60 70 82 บาท
รวมหมดบ่
บ่จ้ะ
82 92 บาททางนี้
เออลูกค้าเอาคืนแน่เออลูกค้าว่าทั้งหมดบ่ลูกค้า
92รวมน้ำแข็งแล้วเด้อทางนี้
รวมหมดเลยเท่าไหร่
จ้ะเดี๋ยวจะแจ้ง
เอานี่ผู้มาคิดเงิน
เอาแหลกมาเลย
เอาคืออิหยังคือเอาออกนำ
แหลกแหลก
แลก
งาม
ให้มันถูกเด้อ
อันนี้ตังทอน18 บาทจ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้ฝากนัดกันใส่สุดใส่
เออ ใส่เสื้อขาวมายืนครบทีมกันดู
วันนี้เหมือนนัดกันใส่ชุดเลย
แล้วไงค่ะฟ้าบอกพุ่งอะไรกันเสร็จแล้ว
เออ เอ้า แม่ค้าฟังบักหุ่ง โอ้ย สงสัยจะย่างหลายเพิ่นว่ะ <laughs> เดี๋ยวมาอัปเดตสถานการณ์นำเพิ่นหน่อยนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไสเบิ่งน่ะ พี่น้อง เบิ่งติล่ะหายหน้าหายตาไปพักหนึ่ง หมากัด บ่แม่นหมาญี่ปุ่นเด้อพี่น้อง หมาเลานั่นล่ะ
มากัน
หมากำลังกินข้าว มันญาดกันแล้วไปห้ามหมา หมาละงอกลับมากัดเจ้าของ
กำลังเตรียมของเลยจ้ะพี่น้องจ้าก็เลยหกแน่
มันสิรกแหน่จักหน่อย เตรียมของจัดเข้าที่คือจั่งปลาหมึกเราก็กำลังล้างเพิ่งเสร็จ อันนี้เพิ่งแล้ว
แล้วก็สิไปนอกน้ำแข็ง
สินอกน้ำแข็ง
แช่น้ำแข็งให้มันกบให้มันแข็ง
บักพริกนี่ก็เพิ่งเด็ดกำลังสิแยกไปล้างบัดนี้
แม่นฝากน้ำลูกค้าจ้ะ
ฝากนำลูกค้าครับเพราะว่าพนักงานบ่ครบมื้อนี้
เอาตาออก
บ่สมประกอบครับ
เอ้า
ตำหยังอีกนี่
อันนี้ตำลาวค่ะ
ตำลาว
เดี๋ยว โทรมาสั่ง
อืม แดดร้อนคักว่ะ
อ๋อไปอยู่
แต่ว่าในเรือนเย็นดีเดะล่ะ
เออ
<laughs>
นี่แม่นตัว เย็นตัว หน้าปลาอยู่เข้าไปไม่แห้งไม่แห้ง
ว่าแม่นในห้าง
พี่เข้าไปพี่บ่อยากออกมาหรอก
แบบว่า
พี่คร้าน
กลิ่น กลิ่นสเปรย์กลิ่นน้ำหอม ที่รีดผ้านะ กลิ่นคือจั่งย่างเข้าช็อปหยังสักอย่างแล้วแนวเสียเงินนะ
อืม
<laughs>
เข้าไปตื่นเลยอ่ะ ถ้ามาตื่นบ่อีหล่ะ
บ่ เป็นจั่งใดเนาะเปิดเพลงให้ฟัง ตึ้มตึ้มอยู่ ข้อยตั้งเป้าไว้ประมาณบ่ายสอง
ว่าน้องสิตื่นบ่
อืม
เสร็จหรือยังปลาเผาพี่เขาเสร็จยังบางทีไม่ตำลาวก็ตำทะเลนะจ๊ะเนาะ อืม ไปรวมกันนะ ได้ยังหายัง อันนี้น้ำยัง
จั่งว่า
เอาไว้
แลกเงินก่อนพี่น้อง เบื้องหลังคือตาออนซอนแท้วะทางหลังนี่
อืม
<laughs> ทางหลังเจ้าวะ อืมตำหยังอีกบัดนี้
ต้มปลาค่ะ
ตำป่า
ค่ะ
ขายดีแท้แต่ว่าตำป่านี่วะ
ทำปลาหมูนี่ออกดีค่ะ
เฉพาะโลกมันร้อนดอกตำแต่ปลาซุมื้อ
เอาปลาตัวมันเย็น
บ่จักแหล้วตำป่ามันสิเบิดไปเรื่อย โอ้ปลาก็ออกดีเว้ยพี่น้อง
ปลาออกขึ้นมาทันเลยจ้ะ
อืม
คนดำหน้า
ขายดีปานนี้ข้อยเก็บค่าที่แล้วบัดนี้
อ๋อย
เปิดร้านเองนะจ๊ะ
จ้า
เฮ็ดปลาเผาขายบ่บัดนี้
อืม
กินจักโตไหมนี่ลูก โอ้เอาขึ้นนี่ขึ้นนี่
<laughs>
มันกี่โมงแล้วนี่
เราก็บ่ายโมงครึ่ง
เออก็ขายดีค่ะ
อืมถึงน้ำมาทันมาทันสองตัว
ย่างปลาสดเหรอ
ค่ะ
สดๆเลยใช่ไหม
สดสดเลยครับ
สดๆปลาน้ำโขงเลยใช่ไหม
ปลาน้ำใดบุนี่เพิ่นเอามา เพิ่นก็สั่งเขามาแล้วมาลงนี่เทื่อละ40-50โล
มือเว้นมือนะ
อืมลงมื้อเว้นมื้ออีหลีนั่นล่ะ
มือเว้นมือ
เว้าพื้นปลาดอกว่าพี่น้องเอ้ย
เวลาใส่
นี่แหละเราก็สิสั่งลาพี่น้องไปด้วยครกนี่ก็แล้วกันเนาะจั่งซี้
จ้ะ
ขอบคุณ
ค่ะมีแต่คนสวยๆไม่หรอกก็ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องผู้ติดตามนำนั่นล่ะ ขอบคุณลูกค้าผู้มาอุดหนุนพร้อม เอาลาพี่น้องไปก่อน
เนี่ย มา
เราจั่งใดเราจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ
ขอบคุณค่ะ
เอามามีเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คืนนี้กันนะ